มาเร็วศิลปินหนุ่มเราเร็วๆมาข้างหลังบอสเร็ว ป้ามีแต่ผู้ชายบ่นี่ ผู้หญิงไปใส่เบิร์ด เอาขึ้นหน้าขาวแต่กองมาอยู่มัน
สวัสดีครับ
คนมันที่รอรอที่ครับ
มันคือมึงหนีกูเด้อมันคือมึงถิ่มกูเด้อกูจะไม้หัวมาแล้วเด้อ มันคือเป็นคนทิ้งบอสบอสไม้หัวไปแล้วหลายคนอยู่เช็คชื่อไปแล้ว
ตัดผม ตัดผมช่วงนี้ก็น่ารัก
บ่เกี่ยวกับผมเนี่ย
กลับ
ชิ้นจากคือเห็ดผากกวงกอ
ไปแก้มหน้าผากมันตุ่ม
ป้าเมื่อวานดิสวรรค์เนาะไปลองเพลงอยู่อันงานอะไรนั่นคิดถึงที่รักกูโอ๊ยดอยให้ไหนดอยสะดอกคือไปทันแท้ แอดมินไม่มีใครตอบเลยขายตั๋วเขาว่า โอ้ยใกล้ปัดสูงมาคืออันแผลมาคืออัน
เขาไม่เขาไม่กันเลย
ยืนอยู่ไหมนี่หมายเลขติดแบบยืนเรียกกันไหม
เกิดขึ้นเลย
ติดหมายเลขบอลหนึ่งทั้งไหน
ของนี่
คือบอกว่าฟินแรกค่าเฟบเปิดบ้านหลับปังฟินแรกฟินขับนี่ผ
เอาไกลว่าเขากล้องไกลว่าเขากล้องเขาไม่อีกไกลเขาไม่อีก
ู้อยากขึ้นผ่ามือแรง ใครว่าบ่ยี่มองเขาได้ยืนได้ยืนเอาได้ยืนเบื้องเอาได้โจกตากันเอา
ฟินแลนด์ฟินครับ
หมายเลขหนึ่งห้าสิบดื่ม แต่ว่าก่อนดื่มไปกินข้าวก่อน เสื้อสวยค่ะแล้วสิว่าอ่านเอาเสื้อมาให้ทีมงานเขาใส่กันนะครับจากรีซอร์สปอร์ต ชินจังก่อนไหม
ครับผม เอาพี่ก้องก่อนก็ได้ครับเออเอาเอาพี่ก้องปิดท้ายก็ได้เอาน้องสกายก่อนก็ได้ครับ ประเดิมน้องไหม
อ่ะมา จ้าจังไหนอันนี้กระได แนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับเช็คชื่อครับ
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับ
ป๊า บพี่น้อง ไหนดูดู ดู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 เธอทำเอลเหรอแม่ ใช่ไหม ก็ดีป่ะ อ่ะเปลี่ยนเสื้อครับ
นี่เรียกว่าครับ
อาจจะขั้นอาจจะเอาที่สะดวก
แม่แสดงว่าผมต้องเป็น L เนาะ อันอันนี้ M หรือ L ไหม เด
แห้ง
เอ้ยไล่สวยตัวละ
มันต้องมันต้องพุ่งได้ไหม
แท่งบอกเขา
เพื่อนนี่ L ด้วยแม่เนี่ย
บอบี้ตะกระดู
แม่ผมต้องเป็น
ไหนดูซิขยับมาดูซิเป็นไงบ้าง ก็รอป่านีตัวมันก็รออยู่แต่ว่า เออ นี่
เกียวมิวสิก
ไหนเอาดูข้างหลังนะครับ ป๊าด พอดีมากแม่
จำครับ
เนาะ เป็นตามากเป็นตาเป็นตาเตาะไอ
ว้าว
อย่างหลัง
เชื่อไหมบ่นี่
โอ้บักหามเอ้ยนี่ก็เกินบาทคือเมืองเขา
มาได้กินว่า
เขาพิสูจน์กันโดดแล้ว
บ่เห็นว่านี่เนี่ยก้มพื้นอยู่ฮะนี่ป๊าด
เชี่ย อ่ะคนต่อไปมาเขาคนต่อไปมาเลยครับ
เอามาครับพี่เบิร์น คนต่อไปครับ คนต่อไป
พี่เบิร์นมาครับ ชินจังครับเขาเขาเรียกตามชื่อ
สวัสดีครับ เอาจริงจังเหรอครับเอา
เขา
คิดคิว
มา ไซส์อะไรนี่เดี๋ยวดูสิ
ก็คือใช้ M ครับ
ชินจังไซส์ M นะครับ
ใส่ใส่ L ด้วยนี่
M น้อยน้อยดีลา ปาดหัวนมแบบปาด
โอ้เสียวแห้ง
ปาดอ่านฟังได้บ่ดิ
โอ้เสียว
ปาดเออเสียวมาก น้ำซุปไหลมาก
ซันเมกี้ไหล
ซอสแม็กกี้ไหลสุด
มาใส่อีกตอนนี้
ๆซอสแม็กกี้ไหลยั่วๆอะไรมึงดูคู่ชินจังกับน้องสกายคู่กันดู
พอดีเลยครับ
ปาด
พร้อมเตะบอลแล้วครับ
เตะบอลไปแบนครับบ่ ในขอท่าพี่เตะบอลที่วิ่งจ็อกกิ้งปึ๊บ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  <laughs> สวยสวยหันหลังหันหลังหน่อย
เบอร์ M นะคะของครูชินจัง
มาร์คแน่นปึ๊บกัน
โอ้หุ่นดีมากเลยอ่ะ
เออเจ็บมีปีก
เอาเตะ
มีปีกนะ
มาของใครต่อไปครับเอาตามชื่อ มาพี่เบิร์นครับพี่เบิร์นไซส์อะไรเนี่ยปาร์เอ็กซ์
ครับ
แอล
โอ้ยอย่าว่าหรอกครับผมเบาบาผมอะไรฮะ
จริงเหรอ
ได้ได้
ได้เหรอแม่
พี่เวนไซส์ยี่สิบเลย
ขอคนละแชร์ได้ไหมขอคนละแชร์ได้ไหมครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ เอ็กซ์ แอล ไม่ได้ใหญ่นะ
ไม่ได้ใหญ่ครับบอส
ตัวไม่ใหญ่จริงๆอะพี่
หรือมันจะเอา L ไหมล่ะ
โอ้มันมันยาวอ่ะ มันยาวอ่ะ
เอา L ซะ
ลองมึง L ก็ได้ครับ
L ใช่ไหมของมึงเลย L ใช่
โอ้ L บ่มีครับผมจะกี่โปรครับ
L L อยู่ตรงนั้นค่ะบอสอยู่อยู่ตรงนั้นเลยสามสิบบอลนะครับบอสเปลี่ยนเป็น L
บอบอมี L แม่มีแต่ M
มีแต่ M ครับแม่
มีแต่ M
เอา เอ็กซ์ แอล ก็ได้ครับใส่ไง
เอาไปย่า
อันนี้เนาะเบิร์ดเมืองแล้วเนาะ
ไปย่าได้เลยโอ้
เสื้อใหม่สวยมาก
แล้วเราไปคอนเสิร์ตนะ เอฟ ซี ใส่เสื้อเราไปดูคอนเสิร์ตเยอะมากนะหน้าเวทีอ่ะแต่ละวันเป็นสีฟ้าสีแดงสีอะไร
อ่ามีแต่พูรอ
เอาเข้าในกล้องเอาเข้าในมา
เออซ้ำนี่พอดีป้าผู้เบากางเกงในภาษาอังกฤษ
โอ้ภาษาอังกฤษยั่วอยู่นะ
เดี๋ยวต่อไปเชิญแม่แซมครับคลิปรุดไปแล้วดิ
สกายครับผมสกาย
อีกครับ
สายุรีกันนะป้า
แม่แซมมา
เสียไหม
ของแม่แซมอันนี้คือแบบว่าให้ดูเลยนะคะว่า
พี่เวิร์นครับผม มีแต่
แม่มาเนี่ยแหละแม่แซมล่ะ
ชอจอ
กล้องหันหลังสิเออกล้องหล่อแล้วนี่หล่อแล้วนี่ป้าหล่อแล้ว
เออรอแล้ว
ดูน้ำอุ่นน้ำอุ่นวะ
ป้าเบื้องหลังเราด่าละเออ
สเมธสมาร์ทสเมิร์ทสเมธ
สมัครไหมครับ
แม่แซมมา
สเกิร์ต
แม่แซมต้องถอดไหมเนี่ย
แม่แซมก็อย่าถอดเสื้อนะ
ครับ อันนี้มันเสือโตเกียวหรือเปล่านี่ใส่โตเกียว
อันนี้ของซีแกมค่ะบอส
เอาซี่เก็บเลยเก็บไปใส่
ซีแกมของใครคะ
แม่แซม
เออซี่เก็บมาเนี่ยเออซี่เก็บมาเนี่ย
เดี๋ยวไปเรียกให้นะครับ
แม่เราเคยเคยให้ดูหน่อยว่าเป็นไซส์ไหนของแม่เพราะว่าเรามีทุกไซส์พูดถึงว่าเนาะ
แปด เอ็กซ์ แอล
จะปองไล่แม่บอส
แม่แซม
เออ้
ได
งามตลาด
ใส่เลย
เขาว่าสมเขียวเห็นกล่องสมเขียวมาท่าน
เห็นก็ส้มแซวหรอ
โอเค
แต่ว่าใส่กับกางเกงยีนมันเข้ากันมากเลยนะ
นู่นจะไปจับไปบ่ายแต่มองหลังเขาโอ้ยชิ้น
เนาะที่ดูเหรอ
มิตรพูรอๆ
จัง
บ่หมายถึงว่าใส่กับกางเกงยีนมันเข้ากันไหม
ทางหลัง
เนาะ
แม่น
ไหนดูพี่พราวดูพีซีทุกคนที่พราวดูพีซีคนแรก
ยินก็เข้า
น้องชิจัง ไปเดินรอบๆเป็นนักแบบบ้านคุณไป
ดื้อ
ไปเดินยังไงให้คนอยากได้เสื้อ
เออ
ดีซอโตเกียววันนี้เอาเดินดู
ทำไมใช่ไหมครับบอส
ใช่ครับทับในทุกคนเลยเด้อ
เดินมาค่ะทีละคนค่ะนายแบบ
เอาเข้าในทุกคนเลยนะครับ นายแบบคนแรกมิสเตอร์ชินจัง
นี่ไงซีแกมมา
ยาสีฟันฟินเดนซ์เข้าประกวด
มา
ไป หมุนนะครับอกสามสิบห้า เออไปนี่คือครูชินจังครับ ท่านต่อไปครับหมายเลขสอง
น้องสกาย
อะไรวะมิสเตอร์สกาย
เอามุ่นดื่ม
เซรั่มโตเกียวส่งเข้าประกวดเออนี่ลมอย่าเพิ่งพัดนะมันจะปลิว ไปครับ ต่อไปครับมิสเตอร์
กล้อง
ก้องวายุ เออฮึดจึ๊บจึ๊บ
อยากขึ้นมาขอดดีเดี๋ยวมันพี่
เขามีท่าประจำตัวเขา one two three ไป up and down up and down น้องก็ยกไปครับท่านต่อไป มิสเตอร์เหมือนรณกร โรงพยาบาลศรีนครินทร์ส่งเข้าประกวด เออ เออหันหลังครับไป ขอบคุณโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับที่ส่งเข้าประกวดในวันนี้ ท่านต่อไปน้องน้ำอุ่นครับ เล่าแสงโสมส่งเข้าประกวด เออหันหลังครับนี่ โอ้โด่งดังด้วย เออ ต่อไปครับ น้องยูริครับ หมูสามชั้นส่งเข้าประกวด นี่ เออและท่านสุดท้ายมารับเสื้อลูก พอแล้วมามามาเหยียดเข้าหนุ่มๆมาหนุ่มๆมา อันนี้สีแกมเหรอ
ประมูลเดิมแล้วนะครับ
เปลี่ยนเสื้อทีนี้ไปเปลี่ยนเสื้อมา